สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ ต่อนกคือเก่าครับ วันนี้มาเปิดหมายใหม่ครับ มีนกตัวหนึ่งขันเนี่ยเสียงใหญ่ๆตัวหนึ่งขันอยู่ต้นนั้นครับ แถวนี้ผมบ่เคยมาเที่ยครับ เอานกต่อดินมาครับ หาต้นหาหม่องใส่ มันมีทางนี้เดี๋ยวใส่ต้นเสียงหน่อยต้นครับ เสียงใหญ่ขันนี่ตัวหนึ่งโอ้ รอลุ้นรอติดตามกันครับว่าวันนี้เฮาสิหมานบ่ เดินเสียงเรียกอยู่ครับ มีเวลาเล่นฮอดแค่เก้าโมงครับมื้อนี้ บ่ได้ไปนำน้าแหล่ซ้ำครับ โอ้เดี๋ยวก็รอลุ้นรอชมกันครับ เลาะบ้านแล้วครับจอดรถไว้หนทางพู้น หมายนี้มันสิเหนียวนก บ่เคยลงมาเล่นจักเที่ยครับ แต่นกเพนียดน่าจะเคยมา นกเพนียดน่าจะเล่นหลายครับ เสียงก็ถูกกว่าสองเด้อนกตัว โอ้ใส่เนินนี่ โอ้ลุ้นครับ รอติดตามรับชมกันครับ ไปครับ ล่วงครับล่วงครับเรียบร้อย เมื่อเห็นขึ้นดีดออกเลยวะ เข้าหลังครับ เห็นขึ้นดีดออกครับ โอ้คักว่ะ เห็นขึ้นดีดอก โอ้มันยังไงเนี่ย มันเหลือถือว่า แต่เดี๋ยวมันบินผมเนี่ย โอ้บ่ถือครับโอ้ย โอ้ มันลู่ขึ้น เออติดหลุดแน่นอนเลย ติดหลุดอีหลีครับโอ้หามเอ้ยมันถือแต่ดอกแรกแล้ว พี่ครับ ติดหลุดอู้ แต่เสียดายเด้ โอ้ผมก็ว่าอยู่ มันถือแต่ดอกบินขึ้นดอกแรกแล้วเด้นี่ อู้ติดหลุดครับเศร้านี่ ว่าอยู่ คู่กันแล้วมันบินขึ้นแล้วก็เงียบไปผมก็นึกว่าแต่มันได้ถือ โอ้ยจนมันปลดขึ้นออกหามเอ้ย นี่ครับมาตัวนี้ล่วงเลย ว้าเจ้าทับว่าดึงข้าวเดียว มันได้พ่อยี่สิบนาทีอยู่ครับนกปลามาแล้ว ติดหลุดครับเสียงกะโอ้ยหนอ ไปยังครับเดี๋ยวลุ้นกันหลักต่อไปครับ ถึงพอได้เจ็ดโมงครึ่งครับไป ครับ เตรียมตัวใหญ่ครับ เจ้าทับว่าติดหลุดครับโอ้ยตัวไม้เสียงใหญ่อยู่นี่ไหม หาวฮักนกอยู่นี่ ที่เรียกว่ามีนกปลาขันนะมาหอด เดี๋ยวยางลงไปทางหุ่นครับบัดนี้ใหญ่ไหมลงไปทางหุ่นครับ เสียงตีตะไลไล่กันอยู่ทางนี้ แถวนี้ตีตะไลไล่กันอยู่เมื่อกี้นี้ครับ ว้าติดหลุดทับบา โอ้ รอรุ่น ครับ รถเขาจอดอยู่ข้างทางหุ่นแล้วครับ ไกลเติบมองจอดรถก็เลย เดี๋ยวเห็นบ่ โอ้เนื้อรถจอดอยู่ไกลๆพุ่นเนาะ อยู่นั่นก็มีตัวหนึ่งครับอยู่ต้นนั่นเสียงขันอยู่เสียงหน่อย มันอยู่ไกลหนทางโหดครับ เอาลงไปทางพี่ครับโอ้ยติดหลุดเซ็งเลยครับหมานว่าหมู่นี่รอลุ้นต่อไปครับ ใส่นกต่อแล้วครับ มีอยู่ตันกันนี่ตัวหนึ่งครับ ต่อไปอยู่ให้มัน ใส่ บลูนที่คันไหนวะสักนี่ เดี๋ยวหาผ่าล่างก่อนครับเอา รอลุ้นทำกันครับ เผาอยู่เนี่ยมันหาวครับนกปลาอยู่นี่ ครับสบายอยู่ครับ เงาปุดครับหนาวครับ ดูสิคันไหนบ่ โอ้รอลุ้นครับหลังจากล้างแหลกติดหลุด เฮ้ยล้างแหลกข้าวเดียวเลยครับมาคันขึ้นมาเลยครับบักทับบายเป็นนกที่มัน ขันโยนขึ้นสาวสองสาวบินมาเลย รอลุ้นล้างนี้ครับ ถึงหัวเลยครับ ตัวใหม่ ตัวแรก ถึงหัวเลยครับ ลวงครับลวงแล้ว ลวงครับลวงแล้วลวงหนาขึ้นเลยครับ ตัวไม้ครับตัวไม้ โอ้เขาหลัง ไปเขาแข้งหน้าคุณนะ ตื่นแล้วตื่นนี้กะ โอ้ทับว่า เดี๋ยวบอกอย่างเดียวเลยว่าแค่นี้ โอ้ย ตื่นแล้ววะ ตื่นแล้ว สเต็ปพวกมีโยกเลยบาท ยังว่าพี่ เออ อยู่หลังนกตัวโอ้ย ลุ้นเอาไปกู ตื่นแล้วเลย โอ้ ตื่นยังนอกบาด โอ้กระโดดมาพี่ลำมาเลย กระโดดขึ้นไป โอ้ย บ่ติดขึ้น กระโดดเข้าไปหานกตัว กูวางครับตัวหนึ่งเทิงๆ สอดไปคุณครับ โอ้โหเหี้ยใส่นกต่อช่วย ทับบ่ามึงเฮ็ดหยัง เพื่อว่าติดขึ้นวะ โอ้ยอยู่รอรอรอ เอาขึ้นไป ตัวเข้าไป รอลุ้นไปกูครับรอลุ้นไปกู ใส่มาแล้ว เห็นขึ้นนะว่าเขาขึ้นเลย จิตวงในอย่างเดียวเลย นั่น ยางยอง ตัวใหม่ ลวงสองเอาบักนั้นคู่วาง รุ่นแพ็คคู่ครับ บักนั้นถือกันนะ โอ้อะไรคู่เนี่ยบัดโอ้นกแม่ต้น เฮ้ย กระโดดขึ้นไป บู๊เป็นนกแม่อยู่เสียวะ ทับบายหยัง บักทับบาเฮ็ดหยังอยู่ บ่เข้าวงขึ้นนะ เห็นแต่คนเหนือเห็นแต่คนลาว เก่งมากกินแต่ เขาก็ตีนกต่อเลยโอ้ย อ้อมเขาแทงหลังไว้ ไปยังไง นั่น ย่างต่อยกลับขึ้นครับ มันหูครับเฮ้ย โดดเข้าไป โดดไป เฮ็ดหยังอยู่นกต่อเลยก็ได้เฮ้ยดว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  ชมกันยาวๆครับ กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไป มันบ่โดด ปึ๊บมันไปกับไปไกลๆเลย อยู่หน้าคืนเลยครับตอน โอ้ยยังไกลบ่ มันรู้คืนครับนก เห็นคืนบ่เข้าเลยพุ่นน่ะ โอ้ ตัวตรงๆครับ หากินแบบนี้ครับ เดินเข้ามา เดินเข้ามา อยู่ละคันแตกโอ้ยหนอ ไปซ้ำมาเอ้ย ครับ อาการเดียวกันก็บอกมีโชคเลย นกปลาลงบ่สู่ เอาครับบักนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอาบักหลงน้ำพอยงมาใส่ครับ บักทับวาเหรียญไว้แล้วครับเดี๋ยวเอาลงกรงผสมแล้ว รู้เลยครับอาการนี่อาการแบบเดียวกันกับบักมีโชคเลย เบิ่งครับผลเลยเขาครับ เขาบ่สะกิดหอดขึ้นครับโอ้ยอันนี้มีแต่ห้อยเจ้าของผลได้เองนี่ บักงานลงมาประชิดวงในเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหูเหลี่ยมมันแล้ว นกตัวนี้ หาวแห้งหาวครับ มันเคยลงบักมีโชคอยู่ครับตะกี้มันต่อแต่โดนๆว่ามันสิลืมบ่ลืมครับตอนนั้นมันติดหลุด บัดนี้เฮ็ดล้านหน่อยๆครับบัดนี้นี่เฮ็ดกว้างโพด นกหาวแห้งครับตีตะไลไล่กันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะเขาไปหาพ่อยงอยู่ครับ บัดนี้ที่เฮ็ดล้านทำนี่ครับนี่นี่นกต่อยืนติดนี่ ใส่ขึ้นทำนี่ครับบัดนี้ เพื่อนก็ใส่ขึ้นสองหัวครับนกตัวนี้ ริวหอยครับ หาวแห้งผู้ใดมาใกล้ไว้เลย บักทับบาเล่นไม่ได้นะครับสเต็ปเดียวกันกับมีโชคเลย อาการนี่ผมรู้เลยครับแหลว แหลวโฉบ เป็นคือกันเลยกับมีโชค นกปลาลงคู่เลยเขาสาวเดียว มือนี้นกลงสองตัว บ่ได้จักตัวครับตัวแรกตีดหลุด เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อนครับ เทิน ได้มาแล้วเดี๋ยวแลนลวงไปพูดเลยครับ เดี๋ยวหาโทรหาอาจารย์ใหญ่เข้ากันครับเอา สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้แล้วครับโอ้ยตามคลิปแล้วครับตอนนี้ ตามที่เห็นกันนะครับ บักทับบานี่ เรียนไว้แล้ว ไว้เป็นพอพันธุ์อย่างเดียวครับ เป็นนกที่มันครับขันขึ้นเมื่อกี้ครับนกปลามาเลย อยู่หลักแหลกคือกันอยู่ไสก็คือกันครับมือไปแข่งก็คือกัน อ๋อ เบิ่งสภาพไม้ครับปูนกปลาหาวแห้งมือนี้ บ่รู้มาตอนบ่ายสิหาวบ่ ตอนบ่ายเอาบักกำไรมาจัดมันพอดีครับนกปลาตัวนี้ใส่ในป่าอยู่ หาวครับตัวใดมาใกล้บ่ได้เลย แต่ว่านกพะเนียดบ่รู้มันสิเหยียบบ่เอา จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ